สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส โดยทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสวัสดิ์กัลยาณมิตรเพชรสาครเมฆดาราเป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยโดยมีกัลยาณมิตรสงัด กัลยาณมิตรละอองกัลยาณมิตรพิมหทัยไตรลังคะเป็นประธาน ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรสวัสดิ์กัลยาณมิตรเพชรสาครเมฆดาราเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นนะครับก็ได้เป็นช่วงเวลาที่คณะสงฆ์นำโดยท่านประธานสงฆ์กล่าวสมโภชนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้นะครับก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับสาธุครับ